สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูเด่นสองตัวบน มีทั้งหมดสามชุด ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน ดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์จะรีบลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ เพื่อเปรียบเทียบนะคะ ตัวที่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ช้าก็ไม่ได้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์ลงเป็นสูตรแบบสองตัวนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนนะคะ มีสามชุดแบบระยะสั้นให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะคะ เอ่อ เสร็จจากคลิปนี้แล้วอาจารย์ก็จะลงสูตรเป็นสูตรสามตัวบนนะคะ มีร้อยสิบหน่วยให้เลยนะคะ มาตรงทุกงวดเนี่ยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็วันพรุ่งนี้เราก็จะได้มาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายทั้งบนและล่างกันนะคะได้เสร็จสิ้นภารกิจนะคะนะสำหรับตอนนี้เราก็ลองมาเรียนรู้ไปอีกสักอีกสักสองคลิปนะคะท่านผู้ชมจะมีคลิปนี้นะคะ เป็นแบบแบบสองตัวบนนะคะ มีสามชุดนี่นะคะ จะมีจะแยกเป็นนะคะสิบบนนะ แล้วก็หน่วยบนนะถ้าชอบแบบนี้มันก็จะทำให้เราจับแล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะคะนะ แต่มันจะถูกหรือไม่นั้นก็อยู่ที่บุญวาสนาของเรานะคะท่านผู้ชม คนจะถูกนะคะ เล่นเลขอะไรก็ถูกนะคะ ตามที่เราทราบกันมาดีอยู่นะคะ แต่เราก็ต้องมีหลักการในการที่เราเอ๊ะจะเล่นอะไรดีนะเลือกเล่นแบบไหนดี จะวางตัวแบบไหนดี จะเอาหลักร้อยอะไร หลักสิบอะไร หลักหน่วยอะไร มันก็ต้องใช้สติคิดนะคะท่านผู้ชมนะ ลองคิดไต่ตองนะสำหรับสูตรนี้นะคะ มีเป็นระยะห้างวดรวดเลยนะคะ ห้างวดนะ แล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่หกนะคะ เอ่อ เป็นระยะสั้นเหมือนกันเลยนะคะ เอ่อ ที่หลักสิบบนนะคะ มันจะมีแค่หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ก็จะเป็นแค่สองตัวนะคะ นี่สองตัวบนนะคะ มีทั้งหมดสามชุดนี่เลยนะคะ เราจะใช้ที่หมื่นนะคะ บวกพันคูณด้วยสี่ บวกร้อยบน บวกสิบบน บวกสามคงที่มีค่าเท่ากับ x นี่ อันนี้คือจะได้ตัวเดียวนะคะ อันนี้เป็นหลักสิบเลยหนึ่งตัว ส่วนหลักหน่วยบนเราจะใช้แสนบวกสิบบน บวกสี่คงที่นะคะ มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง แล้วก็บวกสาม อันนี้จะเป็นแบบสามตัวนะคะ เอาหนึ่งมาจับกับสามตัวนี้ก็จะได้สามชุดเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งชุดกับสามชุด หนึ่งตัวกับสามตัวมาไขว้กันนะคะจะได้สามชุดดังตัวอย่างข้อที่หนึ่งเลยนะคะ อ่าเป็นงวดแรกเลยนะคะเรามาดูที่หลักสิบก่อนนะหลักสิบในงวดที่ออกหนึ่งเก้าหกนี่จะมีแค่สามชุดเลยนะคะท่านผู้ชมเลือกง่ายนะคะ อ่า ใครจะเลือกสูตรไหนอ่าก็สุดแล้วแต่ ใจเราปรารถนานะคะ ของแบบนี้นะคะถึงทำ สามตัวตรงๆมาให้เลยนะคะชุดเดียวเลยถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็ไม่จัดอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ชอบไงนะ ถ้าถ้ามันออกมาเราก็บอกโอ้ยรู้อย่างนี้เอาซะดีกันแล้วนะจัดซะก็ดีแล้วอย่างนี้นะเพราะว่านั่นน่ะเราเราไม่มีดวงนะคะ อ่าเราไม่มีดวง นี่ยังไงเสียอาจารย์ก็มั่นใจว่าถ้าเป็นสามตัวตรงๆมาให้เลยนะคะโอ้ออกแน่เลยอะไรอย่างนี้ก็ก็ไม่คนไม่มีโชคเขาก็ไม่เอาอยู่ดีนะคะถ้าแต่คนมีโชคเขาก็เล่นไปแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูที่สิบบนก่อนนะสิบบนออกหนึ่งเก้าหกนี่นะคะ เราจะย้อนไปงวดเดียวพอนะคะเราก็มาดูทางนี้ทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะ ค่อยๆแกะสูตรให้ไปทีละตัวนะคะเป็นระยะสั้นๆนะ หมื่นก็คือเลขห้าเลยนะคะตัวแรก บวกพันก็คือเลขห้าแต่เราต้องมาคูณกับสี่นะคะห้าสี่ก็ต้องเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์นี่ ร้อยบนเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเอามาวางเลยออกศูนย์หนึ่งสองนี่แหละเออสิบบนก็เลขหนึ่งเนี่ยนะ แล้วก็สามคงที่ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สามนี่ก็เป็นเก้าพอดีเลยนะคะบวกกันได้เก้า เอ่อเก้าเอามาตัวแรกเลยนะคะตัวเดียวพอนะคะคือเลขเก้าตัวนี้ต่อไปนะคะเราก็มาเอาหลักแสนที่เป็นเลขหนึ่งนะ สิบบนก็เลขหนึ่งตัวเดียวกันนี่เลยนะคะเลขหนึ่งแล้วก็บวกกับสี่คงที่สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะทำง่ายๆนะค่อยๆทำแล้วก็ลองมาพิจารณาดูจะมาไหมสี่หนึ่ง กับสองนี่ก็เป็นหกเลยนะคะ อ่าหนึ่งกับหนึ่งเป็นสองสองบวกสี่เป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสามก็เป็นสิบเราก็จะจัดเป็นเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์นะสามชุดนะคะเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์ออกมาที่หนึ่งเก้าหกงวดแรกเลยนะคะ ต่อมาเราไปดูงวดที่สองนะคะ เราก็เอาตรงหนึ่ง หนึ่งเก้าหกนะคะมาดูเลยนะหนึ่งเก้าหก มาดูที่หลักหมื่นเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูก่อนนะคะตรงนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคน ดูแล้วก็ อ่านอ่านบทให้นะคะอ่านบทภาพยนตร์ให้เลยนะคะว่ามันจะมีตัวไหนบ้าง หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งเลยนะคะตรงสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกหลักหมื่นก็เลขหนึ่ง หลักพันก็เลขเลขเก้านะคะเลขเก้า หลักพันเลขเก้า คูณกับสี่นะคะสี่เก้าก็เป็นสามสิบหกใส่เลขหกไว้ ต่อไปร้อยบนตรงหนึ่งเก้าหกก็เป็นเลขหนึ่งหลักสิบบนก็คือเลขเก้านะคะแล้วก็บวกกับสามคงที่ หนึ่งหกหนึ่งเป็นแปด อ่า แปดกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกกับสามก็เป็นสิบนะคะได้เลขศูนย์เลยนะคะใส่ไว้วางไว้ตรงนี้เลยต่อมาเรามาดูแสนเลขสาม บวกสิบบนเลขเก้านะคะแล้วก็สี่คงที่นะมีแค่นี้เอง เก้ากับสามก็เป็นสิบสอง สองกับสี่ก็เป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบแล้วก็จัดเป็นศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ออกแปดศูนย์เจ็ดนี่นะคะ เดี๋ยวเรารีบนะคะเรียนแล้วก็เปรียบเทียบนะแล้วก็เอาใจของแต่ละคนเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวจะตามมาอีกหนึ่งสูตรเลยนะคะเป็นร้อยสิบหน่วยนะแบบนั้น คนละสูตรกันนะคะทั้งวันนี้อาจารย์วางสามสูตรนะสามสูตรแต่ละสูตรนี้ใช้คนละสูตรเลยนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะชอบเลขไหนนะคะเข้าไปในเข้าตากรรมการบ้างนะคะต่อมาดูงวดที่สาม งวดที่สามตรงแปดศูนย์เจ็ดนะคะอาจารย์ก็จะเปิดที่แปดศูนย์เจ็ดนะคะวางไว้ข้างๆตัวเองนะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้นะคะว่ามีเลขอะไรบ้าง หลักหมื่นนะคะ ดูมาแล้วเป็นเลขหกนะหลักพันเลขหนึ่ง หนึ่งเอาคูณกับสี่นะคะสี่หนึ่งเป็นสี่ร้อยบนเลขแปดนะคะแปดศูนย์เจ็ดนะคะเลขแปดแล้วก็เลขศูนย์คือหลักสิบแล้วก็บวกกับสามคงที่เลยนะคะเอาแค่นี้หกสี่แปดก็เป็นสิบแปดแปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งนะ เรามาเราก็มาดูหลักแสนเลขสาม นะคะ เลขสามแล้วก็หลักสิบบนเลขศูนย์ตัวนี้เลยตัวเดียวกันนะ แล้วก็บวกกับสี่คงที่ สามกับสี่ก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะแปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดเราก็จะจับเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดนี่ค่ะนะ ต่อมางวดที่สี่เลยนะคะงวดที่สี่ สี่ทำนี้ก่อนนะงวดที่สี่ อาจารย์ก็จะ ดูนะคะตรงสี่หนึ่งเจ็ดนี่นะคะ ทั้งหมดนี่เลยนะคะดูแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ แกะให้นะคะว่าจะมีเลขอะไรบ้างค่ะมาดูกันนะคะ หลักหมื่นนะคะก็คือเลขแปด หลักพันเลขหนึ่งต้องเอามาคูณกับสี่ก่อนนะคะหนึ่งคูณสี่ก็เป็นสี่ ร้อยบนก็สี่หนึ่งเจ็ดก็คือเลขสี่ หลักสิบก็คือเลขหนึ่งบวกกับสามคงที่แปดกับสี่ สี่แปดกับแปดก็เป็นสิบหกนะคะเลขหก หกบวกกับหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสามก็เป็นสิบอ่ะได้ศูนย์อีกแล้วนะคะศูนย์อีกแล้วตั้งไว้ก่อน ต่อมาเราก็มาดูที่แสนเป็นเลขเก้า สิบบวกเลขหนึ่งนะแล้วบวกกับสี่คงที่ก็เป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดทำเหมือนกันทุกงวดนะคะแล้วก็จับเป็นศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์แปดนะ ก็ได้สามชุดนี้ออกมาที่สี่ศูนย์ห้า อ่าสี่ศูนย์ห้า อาจารย์ก็จะใส่สีให้นะคะตรงสี่ศูนย์ห้านี่ เข้ามาที่ศูนย์ห้าอ่า สี่งวดแล้วนะคะ อ่างวดที่แล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ อ่าเราก็มา ดูตรงสี่ศูนย์ห้าแล้วก็เลยมาเป็นงวดที่แล้วนะคะ อ่าออกมาที่ห้าเก้าสี่นี่เราก็มาดูตรงสี่ศูนย์ห้าก่อนนะสี่ศูนย์ห้าทั้งหมดนี่เลยนะคะ หลักแสนหกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่นะคะทั้งหมดนี่เดี๋ยวอาจารย์อ่านให้นะคะ ก็มีหลักหมื่นนะคะหลักหมื่นก็ตัวแรกเลยก็เป็นเลขสอง หลักพันเลขศูนย์ศูนย์คูณกับสี่นะคะได้ศูนย์ ร้อยบนเลขสี่นะตรงสี่ศูนย์ห้านี่แหละนะ แล้วก็หลักสิบก็คือเลขศูนย์ หลักหลักสิบเลขศูนย์แล้วก็บวกกับสามนะคะเป็นสามคงที่ เราก็เอาสองสี่ แล้วก็สามนี่บวกกันเป็นเก้าเลยนะคะ หกกับสามก็เก้านะเลขเก้าตัวแรกเอาเขียนไว้ก่อนนะเลขเก้า แล้วเราก็เอาหลักแสนที่เป็นเลขหก สิบบนนะคะสิบแสนหกนะสิบบนเลขศูนย์ก็คือตัวนี้นะคะตัวเดียวกันบวกกับสี่คงที่ หกศูนย์สี่ก็เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่แล้วก็จัดเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสี่นะ ออกมานะคะตรงนี้ ตัวออกนี่ ออกมาที่ห้าเก้าสี่นะคะห้าเก้าสี่ ขอให้มาแบบนี้ทุกงวดเลยนะคะท่านผู้ชมนะงวดนี้ต่อไปอีกสักงวดหนึ่งมันก็จะดีนะคะตัวเลขก็ ในแนวนะคะ ในแนวแนวที่เรา ชอบแต่มันจะคนละส่วนกันนะคนละสูตรกันนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวอาจารย์ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะใส่ตรงคำว่าออกนี่ก่อนนะคะเพราะมันเป็นภาษาไทยกับตัวเลขนะมันจะได้ไม่ปนกันนะคะ ที่ออกอันที่สอง อ่าหนึ่งเก้าหกแปดศูนย์เจ็ด แล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดนี่นะคะ สี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็สี่ศูนย์ห้า อ่า อ่างวดนี้ แล้วก็งวดที่เราจะใช้จริงนี่นะคะ อ่า ตามนี้นะคะ ถึงสี่ศูนย์ห้าละมาดู งวดที่เราจะใช้นี่เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขยับนิดนึงมันติดขากล้องนะคะท่านผู้ชมอ่าตามนี้เลยนะ เรามาจัดก่อนนะคะ มาดูที่ห้าเก้าสี่นะคะห้าเก้าสี่นี่เป็นสำคัญนะเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้หมดเลยนะคะว่ามันจะใช้ตัวตรงไหนบ้างนะคะตามนี้นะ เราก็มาดูที่ หลักหมื่นก่อนเลยค่ะเลขสาม หลักพัน หลักพันเป็นเลขหกนะคะเลขหก เอาหกคูณกับสี่หกสี่ยี่สิบสี่นะคะเราก็จะได้เลขสี่ตัวนี้ ตอนแรกอาจารย์ก็เขียนเป็นเลขหกเลยนะลืมลืมคูณนะคะ หกสี่นะคะคูณกับสี่ก่อน หกสี่เป็นยี่สิบสี่เป็นตัวที่สองแล้วนะคะสามกับสี่แล้วต่อไปร้อยบนก็คือเลขห้านะคะตรงห้านี่นะคะห้า อ่าหลักสิบก็เลขเก้านั่นแหละนะ บวกสามคงที่ สามสี่เป็นเจ็ดเจ็ดกับเก้าเออ สามกับสี่เป็นเจ็ด เจ็ดกับห้าเป็นสิบสองสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งบวกสามเป็นสี่ตัวแรกเราได้เลขสี่เลยนะคะอ่าสวยอยู่นะเลขสี่นี่ เหตุผลที่ว่ามันสวยเพราะว่ามันก็จะไป โดนตรง เลขโหนนะคะท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะในเล่มพอดีอาจารย์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะที่มันเข้าเดินดีๆนะคะตรงนี้ มันเข้าทุกงวดเลยนะนี่ ถ้ามันไม่มาบนมันก็ไปล่างนะคะแต่ตรงข้างด้านหน้านี่คือมันเข้าของมันทุกงวดนะเข้าทุกงวด สำหรับงวดนี้ก็ สามสิบหกงวดนะที่อาจารย์อันนี้ทำสถิติให้ดูนะคะแต่อาจารย์ยกตัวอย่างไปให้ตอนนั้นนะคะแต่ไม่ทราบอยู่ตรงเล่มไหนแล้วมันมันจะทำได้แค่สิบกว่างวดนี่เองนะคะลอกไปแค่ตรงนี้นะคะขี้เกียจลอกทั้งหมดนะคะนะ ก็คือสี่กับสองนี่นะคะสี่กับสอง อ่าเข้าทุกงวดเลยมันอยู่บนมาแล้วสามงวดเลยนะท่านผู้ชมงวดนี้จะอยู่ไหมคะแล้วมาด้านหน้าทุกงวดด้วยนะคะมันมาตรงกับสูตรนี้พอดีเลยนะคะเพิ่งจะเจอสูตรที่แบบว่าเออได้เป็นเลขคู่ผสมบ้างนะคะเอ่อตอนตอนนั้นก็คืออะไรคะ เก้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหม เป็นสูตรแรกๆเลยนะคะที่อาจารย์จับให้นะคะมันจะมีเก้ากับศูนย์มันชนกับ เอ่อแปดเก้าสามสี่อะไรนะคะเก้ากับศูนย์กับแปดเก้าสามสี่แล้วมาชนกันที่เลขเก้าตามจริงแล้วตรงไอ้ตรงเก้ากับ ตรงเก้ากับศูนย์นะคะที่มาตัวหนึ่งนั้นมันสามารถไปข้างล่างได้นะคะมันระยะยาวแต่มันเป็น เออบนล่างนะคะเออมันมาบนก็เยอะกว่าล่างนั่นแหละงวดนี้มันอาจจะไปล่างก็ได้นะคะตัวเลขเก้ากับเลขศูนย์ตัวนั้น อันนี้ถ้าเป็นสูตรนี้นะคะสูตรนี้ ตัวแรกเลยนะคะที่เราได้เลขสี่นี้เออมันก็ไปชนกับเนี่ยค่ะที่อาจารย์ยกให้ดูก็คือตรงนี้เองนะคะที่อาจารย์เอามาก็คือตรงใบตรวจนี่แหละนะคะใบตรวจนะคะตัวชนที่เป็นเลขสองนี่นะคะอ่า ถ้ามันไม่มานะคะมันก็อาจจะมาเป็นเลขสี่ตัวนี้กับสี่กับแปดนี่ก็ได้นะแต่บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชมบางทีมันก็หลุดแต่ช่วงหลังๆนี่มันกำลังเข้าดีนะคะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเก้ากับเจ็ดเนี่ยแล้วก็ห้ากับเจ็ดนี่มันตัวชนคือเลขเจ็ดเลขเจ็ดนี่นะคะมันไม่มานะคะท่านผู้ชมมันมาเป็นเลขเก้านะคะ มาสองตัวนี้เลยนะคะเนี่ยท่านผู้ชมมาเลขเก้ากับเลขห้านี่มาสองตัวนี้นะคะ เลขเก้ากับเลขห้าแล้วสำหรับงวดนี้มันจะมาเป็นสองตัวนี้ไหมฮะถ้าเกิดตัวชนนี้มันไม่มานะคะก็คือเลขสี่ตัวนี้ ไม่สีไม่ออกนะคะท่านผู้ชม ทำไงดีนะคะสองตัวนี้แหละนะ ที่แล้วมันก็เข้าเป็นสองตัวนี้นะคะ ให้ดูนะเนี่ยสองตัวนี้ เก้ากับห้า อันนี้ก็คือเจ็ดกับเจ็ดไม่มีนะคะจชนไม่มาเหมือนกันตัวนี้ชนสอง ไม่ชนคือสี่กับแปดนี่นะ มันก็จะมาเข้าเป็นเข้าข่ายของงวดนี้เลยนะคะตรงสี่กับแปดนี่มีทั้งสี่เจ็ดที่แปดเดี๋ยวเรามาบวกตรงนี้ก่อนนะ บวกเอสูตรที่สองนี่ก่อนแล้วก็คือเลขแสนก็คือหลักแสนคือเลขสี่นี่ค่ะ สิบบนก็คือเลขเก้าค่ะ บวก เอ่อ เลขเลขสี่คงที่เลยนะคะสี่คงที่อ่ะ สี่กับเก้านี่ก็สิบสามสามกับสี่ก็เป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกกับสามก็เป็นสิบเอ็ดนะคะเราก็จะจัดได้เป็นสี่เจ็ดสี่แปดสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็สี่หนึ่งนี่สามชุดนี้ อาจจะเข้าต่อไปไหมนะ สูตรนี้ก็ มีแค่ สามตัวเองนะคะท่านผู้ชมนะ ถ้าให้เราหมายตานะคะเราก็ คงจะ เจ็ดหรือแปดนะคะท่านผู้ชมถ้าเจ็ดไม่มานี่ค่ะตัวตัววิ่งนี่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะสองตัวนี้แหละนะ อาจารย์ว่ามันน่าสนใจกว่าที่จะเป็นสี่หนึ่งนะคะน่าสนใจกว่าสี่หนึ่ง ตามนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบและเราอยากจะหาสามตัวมาใส่นะคะ นี่ท่านผู้ชมคะ ตรงนี้ที่อาจารย์เขียนให้ที่เป็นดินสอนี่คือสิบหน่วยบนที่เราเรียนแล้วนะที่ได้หกเจ็ดแปดกับสี่เจ็ดศูนย์นี่สองสูตรนี้ระยะยาวนะคะเออถ้าเอองวดที่แล้วมันก็มันชนที่เลขแปดใช่ไหมคะมันก็มาห้าเก้าสี่มันไม่มาที่ตัวชนนะ สำหรับงวดนี้ชนที่เลขเจ็ดนะเลขเจ็ดตัวนี้นะคะนี่ชนที่เลขเจ็ด ถ้าเลขเจ็ดมันไม่มานะคะอ่าเลขเจ็ดมันไม่มาไอ้ฐานที่อาจารย์จับไว้ให้ที่เป็นเลขเจ็ดนั้น อาจจะต้อง อาจจะต้องเปลี่ยนนะคะถ้าเกิดว่าต้องลงหาตัวลงให้อีกสักสักคลิปหนึ่งนะคะสักสักชุดหนึ่งที่ไม่ใช่เลขเจ็ดนะทีนี้จะเอาเลขอะไรนี่เป็นปัญหาเลยนะคะท่านผู้ชมนะ อ่าหรือว่ามันอาจจะมีอยู่ในนี้ด้วยก็ได้นะคะมันก็ติดเจ็ดอยู่นะคะแต่ถ้ามันไม่มาเจ็ดมันมาตัวอื่น อาจารย์คิดว่ามันคงจะไม่มาเป็นเจ็ดสี่แปดหรอกนะคะอาจารย์ว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งเนี่ยตัวนี้นะคะหนึ่งสามเก้านี้สวยกว่านะดูสักนะ นี่ ตรงนี้เป็นสำคัญเลยนะเลขเจ็ดกับเลขเจ็ดนี่ถ้ามันไม่มามันมาเป็นคู่สี่แปดสมมติมาตัวนี้นะคะสี่กับแปด ซึ่งมันเป็นคู่ของตรงนี้นะคะเนี่ยถ้าเกิดมันมาคู่นี้ได้ยุ่งเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยสี่กับแปดตัวชนไม่มาอย่างนี้นะคะเหมือนเหมือนงวดที่ผ่านมานี่นะคะ มาเก้ากับห้านี่เลยนะคะออก ออก เอออาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะเก้าห้าสี่นะมันแต่จริงๆมันออกเป็นเลข เอ่อห้า อะไรคะห้า เอ่อห้าเก้าสี่นะอาจารย์เขียน เนี่ยอาจารย์เขียนไว้เล่นๆนะคะเนี่ยตอนตั้งแต่หวยยังไม่ออกเนี่ย แล้วจับให้ท่านผู้ชมจับเป็นห้าเลยค่ะเพราะว่าเอาเก้าที่ได้มาเป็นหลักสิบงวดนี้ยังไม่ได้นะตรงนี้นะคะห้าเก้าสี่เนี่ย ยังไม่ได้ไปสืบราชการลับมาเลยนะคะท่านผู้ชมว่าสายวิ่งอะนะคะสองคนนั้นน่ะเขาได้เลขอะไรงวดที่แล้วก็ได้เลขเก้านะคะก็วิ่งเลขเดียวกันเลยนะคะสองคนนั้นไม่รู้จักกันนะเอ่องวดนี้ เย็บเย็บถามไปหน่อยนึงแล้วนะเขาก็บอกว่ายังไม่ตัดสินใจอะไรอย่างนี้นะคะ หรือจะไม่บอกเราก็ไม่ทราบนะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เราต้องตื้อเท่านั้นนะคะตื้อของโลกนะคะนะ เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะเอาเอาของเราไปก่อนนะ เอ่อเอ่อตามนี้นะคะก็เป็นคู่ชุดนะสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านี่นะเอาหลักร้อยที่เป็นหนึ่งสามกับเก้านี่นะคะหนึ่งก็ได้นะคะหนึ่งสี่เจ็ดนี่ก็สวยนะคะหรือว่าหนึ่งสี่แปดนี่นะคะ หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดนี่เลยนะคะหนึ่งสี่หนึ่งนี่อาจารย์ว่ามันไม่น่าไม่น่าลุ้นนะคะไม่น่าลุ้นเนาะ อ่าแล้วก็เป็นสามสี่เจ็ดนี่ก็สวยนะคะท่านผู้ชมสามสี่เจ็ดนี่เป็นหวยได้นะคะ เออสามสี่เจ็ดนี่สมัยก่อนอาจารย์เคยถูกนะเลขแบบนี้นะแล้วก็มีอีกเลขหนึ่งคือสองสามเจ็ดนะอาจารย์ก็เคยถูกนะสามตัวสามตัวบนนะนะคะ แล้วก็สามสี่แปดนี่ก็สวยอยู่นะคะ ต่อมาถ้าจะเป็นเลขเก้านะคะที่อยู่ในหลักร้อยมาก็เป็นเก้าสี่เจ็ดนะคะแล้วก็เก้าสี่แปดนี่นะคะนะ ต้องเอาตามนี้นะคะนี่มันปักหลักให้เลยนะเนี่ยมันเข้าเป็นแบบปักหลักเลยนะคะตรงๆหมดหมดทุกงวดเลยเราก็ต้องเอาสี่ไว้หลักสิบแล้วก็เอาเจ็ดกับแปดไว้หลักหน่วย สามสี่หนึ่งนี่อาจารย์ว่าก็ยังไม่น่าลุ้นนะคะแต่เก้าสี่หนึ่งนี่ไม่แน่ใจนะคะไม่แน่นะอันนี้ไม่แน่นะคะ สามสี่หนึ่งนี่ยังไม่น่าจะใช่นะเนี่ยก็มีประมาณนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็แถมตรงนี้เจ็ดนะเจ็ด หน่วยบนมีสองสูตรชนแปดก็มีนะคะท่านผู้ชมมีนะห้าแปดหนึ่งกับแปดสามนี่นะคะอันนี้เป็นหน่วยนะเนี่ยชนกันที่เลขแปดนี่ก็มีอยู่นะ หรือจะเป็น หรือจะเป็นเท่ากับตรงนี้นะคะหนึ่งหนึ่งสี่แปดนี่นะคะหนึ่งสี่แปดก็คือชุดแรกนี่แหละค่ะอาจารย์เขียนมาให้แล้ว นี่ค่ะลองลองเลือกเลือกดูนะคะท่านผู้ชมนะ เออสำคัญนะคะต้องสนใจนะคะว่าเราจะเลือกแบบไหนดีนะ ต้องคิดให้มันนึกภาพนะที่อาจารย์สอนมาทั้งหมดเลยต้องนึกภาพนะนะ อันนี้ก็ชุดนี้ก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็จะมีชุดสามตัวแบบตรงๆนั่นอีก อันนั้นก็ เลขๆก็คล้ายๆกันนะคะ บางทีมันอาจจะสลับตำแหน่งกัน อันนี้เป็นสิบหลักหลัก หลักสี่เลขสี่นี่เป็นสิบ ชุดต่อไปเนี่ยสี่นี้อาจจะมีแต่อาจจะไปอยู่ที่หลักหน่วยอย่างเงี้ยแต่ในจำนวนที่มันเดินมาทั้งหมดนะไอ้ทำทำย้อนหลังไปนี่มันเข้านะคะท่านผู้ชม แต่ไอ้เดินหน้านี่มันไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะ พอมันไม่สัมพันธ์กันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบเลขแบบไหนนะคะ ตามนี้นะอาจารย์ก็พยายามใส่ให้สามตัวเพื่อจะไว้เสี่ยงนะคะ เดี๋ยวจะลองพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่า เออ เลขเจ็ดนะคะที่อาจารย์วางไปให้นั้นนะคะมันจะมาต่อไปไหมมีเลขอื่นใดมานะคะถ้าสายวิ่งสองคนนั้นเขาได้เลขเจ็ดอาจารย์ก็จะไม่วางให้แต่จะบอกให้ว่าได้ไปเลขเจ็ดแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาจะวิ่งเลขอื่นนะคะที่ไม่ใช่เลขเจ็ดอาจารย์จะรีบทำโต๊ดเอ่อ อีกตรงโต๊ดร้อยยี่สิบชุดนะคะที่จัดเฉพาะตัวเด่นออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะนะตามนี้นะคะ อาจารย์เป็นห่วงนะคะอยากให้ทุกคนนั้นได้รับโชคนะจึงได้ใส่ใจแล้วก็สนใจนะคะทุกๆทุกๆคลิปนะคะแล้วก็ ทุกๆตัวเลขเลยนะคะมันน่าจะมีที่มาที่ไปได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ